อยากพูดภาษาอังกฤษเก่งในที่ทำงาน นี่คือหนังสือที่เป็นคำตอบของคุณ มีบทสนทนาทั้งสิ้น หนึ่งพัน ประโยคครับ มีทั้งหมด สามสิบ หมวดนะครับ แต่ละหมวดครับล้วนน่าสนใจนะครับ แต่ละบทสนทนานะครับ มีคำอ่านและคำแปลไว้ชัดเจนครับ หนังสือจะเป็นสีสีทั้งเล่มนะครับ สวยงาม ขนาดหนังสือกระทัดรัดนะครับ พกพาสะดวกครับ แค่คืบเดียว ทุกเล่มครับมีแถมที่คาดหนังสือนะครับ และตัวนี้ครับ บัตร Exclusive Membership Card นะครับ บัตรนี้เอาไว้สำหรับลงทะเบียนสแกน คิว อาร์ Code นะครับทำตามขั้นตอนนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วเราก็เอาโทรศัพท์ของเรามาสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ ฟังไฟล์เสียงต้นฉบับของแต่ละบทสนทนาได้เลยครับ เก่งภาษาอังกฤษไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆกับหนังสือสนทนาภาษาอังกฤษ เล่มนี้ครับหมวดการทำงาน ถ้าชอบกดใจไม่แชร์นะครับ กดติดตาม ชอบหนังสือกดสั่งซื้อครับที่ตะกร้าด้านล่าง ขอบคุณครับ